สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Volvo เก้าสี่ศูนย์ ทะเบียนกไก่กไก่ห้าสามห้าแปด พิษณุโลกนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ รูปร่างใหญ่เลยครับ เป็นรถไซส์ใหญ่ของ Volvo เลยนะครับ สีเขียวเดิมนะครับ ทรงดีเลยนะครับ โดยรวมรถยังสวยเรียบร้อยดีนะครับ สีก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุนะครับ มีแตกแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ เรื่องสี ตรงนี้นะครับ ไม่ผุนะครับ แค่สีแตกนะครับ ไม่ตัวเหล็กยังดีนะครับ ที่เหลือโดยรวมก็ยังดูดีนะครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบ้างรอบคันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ คันนี้ภายในสวยเลยครับ ล้อเดิม Volvo ทั้งสี่ล้อนะครับ ยางดอกหนานะครับ แต่ปีเก่านิดหนึ่งนะครับ คันนี้เครื่องวางใหม่เป็น หนึ่ง เจ Auto นะครับ ของ Toyota คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิมนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้ใช้ได้นะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ ประตูเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในนะฮะภายในถือว่าสวยเรียบร้อยดีนะครับ มีแฟ้ม Volvo นะครับ อันนี้เป็นพวกคู่มือการใช้นะครับ ของเดิมออกห้างเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดรถค่อนข้างดีครับ ที่เท้าแขนตรงนี้ใช้ได้ สามารถเปิดเป็นที่เก็บของได้นะครับ หมอนตรงกลางสามารถปรับขึ้นได้นะครับ เผื่อมีคนนั่งกลางนะครับ ผ้าม่านหลังนะครับ ยังมีนะครับ ใช้ได้นะครับรายละเอียดรถค่อนข้างดีเลยครับคันนี้ ขายไม่แพงครับ สมราคาแน่นอนครับคันนี้ เครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับ ติดแก๊สหัวฉีดมานะครับ เมื่อวานทดสอบขับจากจังหวัดสุโขทัยกลับมาที่นครราชสีมาปกติดีนะฮะ ภาษี หกสอง นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ เล่มครบนะครับ ติดเครื่องแล้วไปลองขับขี่กันดูนะครับ ติดแล้วนะครับ รถคันนี้ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับ หากเรายังไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไฟเตือนจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราต้องเอาเข็มขัดนิรภัยขออนุญาตคาดเข็มขัดนิรภัยสักครู่ครับ ตอนนี้คาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ วิทยุฟังได้นะครับ แอร์ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ รถขับดีนะครับทำความเร็วได้ดีนะครับ แต่ดังนะครับปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ฉีดน้ำกระจกทำงานได้นะครับ ช่วงล่างนิ่งดีนะครับ ขับเพลินขับสบายเลยครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายติดหมดนะครับ ทดสอบขับขี่มาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับเมื่อวานนี้ประมาณห้าร้อยกว่ากิโลปกติดีนะครับขับวันเดียวรวดเดียวเลยครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับรถยนต์ Volvo เก้าสี่ศูนย์ คันนี้เอาไปทำต่อคุ้มค่าแน่นอนครับผม